gunpla ที่ผมเก็บเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นตัว RG นะครับ ดังนั้นผมก็เลยทำ RG list เอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเก็บสะสม gunpla นั้นจะได้รู้ว่าตัว RG ของเราเนี่ยมีครบหรือยังนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำเฉพาะของ RG อย่างเดียวอยู่นะ ยังไม่ได้ทำของตัวอื่นนะครับ ก็ ตรง list นี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ เป็นแบบ normal นะครับ ก็ตอนนี้มี สามสิบแปด ตัวเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะอยู่อีกแท็บหนึ่งก็จะเป็นในตัวเรื่องของตัวพิเศษนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวพิเศษรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มีถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวแล้วนะครับ ตัวล่ารวมถึงตัวล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้นะครับผมทำวัน release เอาไว้นะครับ แล้วก็แบ่ง category ไปนะว่าเป็นอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็คือเป็นแบบพวกที่ขายตามงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ หรือว่าตัวอีเวนต์พิเศษนะครับ ก็มีตัวเป็น P-Bandai นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบ Shop Exclusive นะครับ ก็คือขายเฉพาะในร้านค้าพิเศษนะครับ อย่างเช่น Gundam Front อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมไปถึงบางบางตัวก็เป็น Gundam Base Limited นะครับ ก็ทำ list เอาไว้นะ อันนี้เป็น list เปล่าอยู่นะ เพื่อนๆสามารถไปก๊อปได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการ Copy นะครับ เพื่อนๆก็ไปตรงที่ไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับกดที่ทำสำเนาตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็ไปตั้งชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็เซฟใน Drive ของตัวเองนะ แล้วก็กดทำสำเนาไว้ แล้วทีนี้ก็จะสามารถคลิกว่าแบบเวลามีแล้วหรือยังไม่มีเราก็สามารถติ๊กเองได้แล้วนะของตัวเองนะ ส่วนตรงนี้ถ้าอยากจะลบนะก็กดลบได้นะ อ่า อ่ากดลบแล้วก็จะหายไปนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่กดทำสำเนาไว้นะ ก็ก็จะไม่สามารถมาติ๊กอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีทริคนิดนึงนะ ก็คือในเรื่องของการเก็บนะ ตัวอีเวนต์เนี่ยน่าจะหายากที่สุดแล้วนะครับ ตัว P-Bandai มันยังมีโอกาสรีนะครับ แต่ว่าตัวตัวที่เป็นอีเวนต์อ่ะ บางอีเวนต์มันไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็ตัวแบบนั้นก็จะ rare หน่อย ถ้าเจอในราคาที่ถูกใจผมก็แนะนำว่าให้เก็บไว้นะ โอเค ก็ยังไงก็ไปทำกันได้นะ